เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ปั๊บดังคลังเครื่องหนังวังรีสอร์ทยอดน้ำตก สวัสดีค่ะธัญลักษณ์ศรีประเสริฐนะคะ เจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอมวกเหล็กค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับเจ้าหน้าที่พละศึกษาพาเที่ยวนะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กค่ะ และนึกไม่ถ้าจะบอกว่ามาที่อำเภอมวกเหล็กเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ที่จะไม่มาน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ แล้วเราก็นี่เลยค่ะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันข้างในได้เลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็นนะคะสถานที่นะคะที่ พวกแม่ค้านะคะจะมาขายของหรืออุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ แต่วันนี้นะคะ จะเป็นวันปกตินะคะ ร้านค้าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ร้านค้าจะเต็มนะ ส่วนอีกด้านทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีไว้บริการค่ะ แล้วจะบอกว่าตอนห้องน้ำนะคะ ข้างล่างนะคะ จะมีหลายห้องน้ำแยกทั้งชายและหญิงรับรองค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน เสื้อผ้าอะไรนะคะ เรามีหมดเลยค่ะ ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ มีพร้อมค่ะ แม้แต่กระทั่งที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้จำนวนมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าหน้าที่นะคะ ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ เดี๋ยวจะพาเราไปด้านในนะคะ ว่าบรรยากาศและทิวทัศน์นะคะน่าเล่นขนาดไหนไปดูกันค่ะ กับเจ้าหน้าที่นะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อกฤษณะโลหะกฤษณะนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยซึ่งดูแลในเรื่องของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเมื่อนักท่องเที่ยวทุกท่านมาถึงแล้วนะครับสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออยู่นะครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับจอดรถสวมหน้ากากอนามัยเรียบร้อยแล้วเดินเข้ามาด้านนี้ครับ
ค่ะ
เราจะทำการลงทะเบียน ซึ่งการลงทะเบียนของเราจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบก็จะมีการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ
ค่ะ
หรือถ้ามาเป็นหมู่คณะนะครับก็ทำการลงทะเบียนที่จุดนี้ได้เลย
อ๋อ
ลงทะเบียนโดยใช้ชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน นะครับซึ่งตอนนี้สำคัญมากๆหมายเลขบัตรประชาชนบางคนถามว่าทำไมถึงต้องใส่หมายเลขบัตรประชาชนใช้แค่เบอร์มือถือไม่ได้เหรอซึ่งเบอร์มือถือครับสามารถเปลี่ยนได้แต่หมายเลขบัตรประชาชนไม่สามารถเปลี่ยนได้เราสามารถติดตามตัวได้หากเกิดกรณีมีโรคระบาดเกิดขึ้นภายในอุทยานนะครับ
ค่ะ แล้วอันนี้การลงทะเบียนนี่ถ้าเรามาเป็นหมู่คณะเราต้องลงครบทุกคนไหมคะหรือ
ก็ตัวแทนลงได้เลยครับคนเดียวประกอบชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์แล้วระบุจำนวนได้เลยนะครับ
คนใดคนหนึ่ง อ๋อ อ๋อค่ะ
เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยก็จะมีเจ้าหน้าที่ด้านนี้ครับ
ค่ะ
ทำการตรวจวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิจะต้องไม่เกิน 37.5 องศา
6 ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
แล้วก็จะได้รับการแปะสติกเกอร์นะครับเป็นการคัดกรองแล้วนักท่องเที่ยวบางท่านยังไม่ทราบในเรื่องของกฎอุทยานที่ตอนนี้งดนำถุงพลาสติกหูหิ้ว
ค่ะ
ภาชนะโฟมเข้ามาภายในอุทยานนะครับเราก็จะมีด้านข้างนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำและเปลี่ยนตะกร้าให้ซึ่งตะกร้าตัวนี้อุทยานของเราจะมีค่ามัดจำแค่20 บาทไม่นำตะกร้ามาคืนเงินให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้นะครับว่าเรางดใช้ถุงพลาสติกหูหิ้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็สามารถมา
มาเปลี่ยนได้เลยติดต่อด้านนี้เปลี่ยนได้เลย
ใช่ค่ะอย่างนี้ก็สบายไปอีกอย่างเลยนะคะถ้าสมมติลืมมา
ครับแต่ถ้าซื้ออาหารจากภายในอุทยานร้านค้าของเราจะร่วมโครงการกับเราก็คือจะมีตะกร้ามีจานชามกล่องโฟมกล่องพลาสติกให้ใช้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาดูด้านในครับ ในส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนิทรรศการครับซึ่งเราเพิ่งทำใหม่ ตัวนี้ที่เห็นนี่เลยจะเป็นไฮไลท์ของอุทยานเราก็คือตะกอง
อ๋อ
นะครับเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของแหล่งน้ำ
ค่ะ
นะครับตัวนี้คือตะกองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ตอนนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
มีอยู่ครับถ้าเดินเนี่ยช่วงเช้าๆเนี่ยจะเจอเขาจะออกมาตากแดด
อืม
ในห้องนิทรรศการเราก็จะมีวิดีทัศน์ตัวนี้ครับจะเปิดแนะนำเรื่องประวัติความเป็นมาเรื่องของพื้นที่ภายในอุทยานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประวัติของอุทยานว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ50
อ๋อ
ปีที่แล้วปี 2515 ป่าเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับเราก็มีการพัฒนาฟื้นฟูมาในปี
ค่ะ อ๋อ
2523 นะครับโดยรัฐบาลก็เริ่มนำต้นไม้เข้ามาปลูกนำพันไม้มาหว่าน วันนี้ปี 2546 ก็เริ่มประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยาน นะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเราประกาศแต่งตั้งเป็นอุทยานเมื่อปี
ค่ะ อ๋อก็เพิ่ง
2559 นะครับเป็นอุทยานแห่งแรกใช่ครับ
แต่งตั้งมาใช่ไหมคะไม่กี่ปีนี้เอง
เป็นอุทยานแห่งแรกในรัชกาลที่ 10ครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นของภายในอุทยานเรา
อ๋อ ค่ะ
นะครับอุทยานของเราจะกินพื้นที่น้ำตกด้วยกัน3ที่นะครับก็จะมีน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
อ๋อ ค่ะ
มี น้ำตกสิริภพเกาะสีชังซึ่งจะอยู่ติดกัน
อ๋อคือเชื่อมต่อกัน
เชื่อมต่อกันใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถซื้อตั๋วที่เดียวแล้วก็ไปเที่ยวได้ทั้ง3ที่เลย
อ๋อแล้วถ้าเราซื้อตั๋วนี้เราต้องไปซื้อตรงไหนอะคะ
เนี่ยครับเดี๋ยวด้านหน้านี้เดี๋ยวเราจะออกไปดูที่ซื้อตั๋ว
อ๋อ
ก็จะมีค่าบริการครับเด็ก10 บาทผู้ใหญ่20 บาท
อ๋อ
ผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปคนพิการพระภิกษุสามเณรใช้บริการฟรี
อ๋อค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดล แผนที่จำลองของอุทยานนะครับพื้นที่ของอุทยานซึ่งจะมีพื้นที่ที่เราดูแลรับผิดชอบ 41.98 ตารางกิโลเมตร
อ๋อค่ะ อันนี้คือเป็นแผนที่ของน้ำตก ตรงนี้เลยเหรอคะหรือยังไง
ของ ในส่วนของอุทยานทั้งหมดครับ
ทั้งในส่วนของอุทยานตั้งแต่
ที่เราดูแลรับผิดชอบ
อ๋อ
จุดชำระค่าบริการซึ่งนักท่องเที่ยวมาแล้วทำการคัดกรองเรียบร้อยก็ต้องมาชำระค่าบริการด้านนี้นะครับก็จะเป็นค่าบริการผู้ใหญ่ชาวไทยคนละ20 บาท
อ๋อ
เด็ก10 บาทแล้วก็ชาวต่างชาติ100
ค่ะ
บาทเราจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ในตรงนี้
อันนี้คือเราไม่ได้กำหนดระยะเวลาใช่ไหมคะคือเข้าออก
ไม่ใช่ไม่กำหนดครับสามารถซื้อตั๋วครั้งเดียวก็เข้าออกได้ทั้งวันเลย
หยุด อ๋อค่ะ
จากตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็น
อ๋อ
ด้านบนนี้ก็จะมี จุดบริการรถวีลแชร์ นะวีลแชร์ตัวนี้ถ้าคนผู้สูงอายุมาคนพิการมาไม่ได้เตรียมมาเรามีให้บริการคือสามารถมานำไปใช้ได้เลย
ค่ะ
ครับในส่วนของรถวีลแชร์ใช่ครับแล้วเรามีทางลาดเป็นอารยสถาปัตย์
อย่างนี้ก็สะดวกสบายเลยนะคะใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับทางลาดอารยสถาปัตย์สำหรับคนพิการผู้สูงอายุใช้บริการสามารถเข็นรถลงไปชมน้ำตกได้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของร้านกาแฟ
อ๋อ อย่างนี้ก็สะดวกสบายทุกอย่างเลยนะคะถ้าใช่ค่ะวิวสวยมาก
ครับมีวิ วหลักล้านนั่งชมน้ำตกได้เลย
ใช่ค่ะยิ่งดูบรรยากาศน่าจะช่วงแบบเย็นๆหน่อยนี่โอ้โฮ
ครับใช่
คือแบบว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะช่วงนี้
ครับ ครับในส่วนของด้านบนก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะให้พี่เอ็กซ์พาลงไปดูด้านล่างซึ่งพี่เอ็กซ์นี่จะเป็นหัวหน้าฝ่ายนันทนาการและสื่อความหมายนะครับจะไปดูในเรื่องของอารยสถาปัตย์ด้านล่างกันต่อครับเชิญพี่เอ็กซ์ครับ
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยว เราต่อจากศูนย์บริการนะครับกฎข้อห้ามต่างๆแล้วเราจะเข้าเที่ยวชมน้ำตกนะครับบริเวณด้านล่างของริมน้ำตกเลย
ค่ะ
ที่นี่น้ำตกมีความโดดเด่นก็คือมีน้ำไหลตลอดปีนะครับแล้วก็มีชั้นน้ำตกเล็กๆแต่ละชั้นสามารถลงเล่นน้ำได้มีการ บล็อกจุดในการลงเล่นน้ำที่ปลอดภัยแล้วมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนี่คือทางลาดคนพิการนะครับก็คือที่เนี่ยอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ค่ะ
ทางกรมอุทยานนะครับ ให้เลือกเป็นอุทยานนำร่องในเรื่องอารยสถาปัตย์ก็คือ คนพิการสามารถเข้าใช้ในพื้นที่ได้ถึงริมน้ำตกได้ สามารถสัมผัสน้ำได้เดี๋ยวเราจะไปต่อบริเวณด้านล่างเลยนะครับไปดู ชมอารยสถาปัตย์และน้ำตกสวยๆบริเวณด้านล่างของเราเลย
ค่ะเชิญถามเลยค่ะ
อันนี้คือทางลาดนะครับ ก็คืออารยสถาปัตย์ที่ว่า
ค่ะ
ก็คือคนพิการสามารถ เข็นมานะครับมีสองระดับ ระดับน้ำก็คือแต่ละวันจะไม่เท่ากันโดยเฉพาะหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นมาระดับนี้
อ๋อ ค่ะ
เขาก็สามารถมาแช่ได้บริเวณนี้แต่ถ้าหน้า
อ๋อค่ะ
พฤศจิกาขึ้นไปเข้าฤดูหนาวแล้วฤดูแล้งเนี่ยน้ำจะใสแจ๋วเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็น้ำจะอยู่ระดับบริเวณนู้น
อืมค่ะ
ก็สามารถเข็นไปแล้วก็สามารถสัมผัสน้ำได้
พอดีช่วงนี้เหมือนหน้าฝนแล้วนะคะน้ำก็จะไหลออกมา
ครับ
เป็นสีอีกสีหนึ่ง อันนี้คือก็คือสามารถลงเข็นมาเล่นได้แล้วตรงนี้ต้องจำกัดไหมคะว่าต้องเล่นได้กี่คนถ้าแบบ
อ๋อตรงนี้เป็นเฉพาะผู้พิการครับเข้ามาสัมผัสน้ำก็คือ
ผู้พิการ ค่ะ อ๋อให้ได้สัมผัสน้ำเอาเท้าหย่อนน้ำ
ครับ ครับแต่ลงเล่นไม่ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ลงเล่นไม่ได้
อ๋อ
ตรงนี้เป็นสะพานดงพญาเย็นนะครับที่เราจะข้ามภาคไปอีกภาคหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมอบต่อให้น้องอั๋น
ค่ะ
พาทีมงานนะครับเข้าไปสัมผัสว่า
ค่ะ
ที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพเช่นอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมีอะไรหลายอย่างที่น่าให้ค้นหานะครับ
เดินเส้นทางอยู่พี่
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวก็พบกับ
อย่าเพิ่งโทรมาพี่
เจ้าหน้าที่นะคะคนต่อไปนะคะที่เราจะพาเรานะคะเดิน สัมผัสกับเส้นทางนะคะธรรมชาติ1กิโลกับอีก50เมตรใช่ไหมคะ
150 เมตรครับ
150เมตรค่ะไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะมาสำรวจเส้นทางนะคะ1กิโลกับอีก150เมตรนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนมาดูกันค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาเดินบ่อยไหมคะ
ตรงนี้บ่อยครับแต่ช่วง หน้าเทศกาลก่อนหน้านี้เทศกาลของลูกเสือเขาครับจะมีมาเข้าค่ายมาทำกิจกรรมบ่อย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็พวกค่าย มาทำปลูกป่า ทำฝายอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้เดินทางนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดินไปก็จะเจอฝายครับ
อ๋อค่ะ เหมือน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีก็คือเหมือนการเดินทางไกลใช่ไหมคะที่มาเดินกันแถบ
ใช่ครับ ก็เขตสระบุรีอำเภอมวกเหล็กเนี่ยค่ายลูกเสือเยอะ
ค่ะใช่
เนี่ยครับตามเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติก็จะมีป้ายแนะนำแต่ละชั้นอย่างถ้าเกิดมีต้นไม้สำคัญหรือว่า มีจุดที่ว่า พบตะกองบ่อยๆก็จะเอาป้ายไปติดตรงนั้นเผื่อนักท่องเที่ยวอ่าน ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีนกป้ายบอกนกช่วงเช้าๆครับจะชอบไปอยู่แถวต้นไทรต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้ววันนี้เราจะเจอไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะ
ตะกองเหรอฮะ ตะกองเจอครับไม่แน่
อ๋อ
ถ้าเราบางทีถ้าเกิดคนเยอะๆครับเขาจะตื่นคน
แต่เส้นทางเดินง่ายนะคะไม่หลงด้วย
มันเป็นทางตรงนะครับทางตรงอย่างเดียวก็คือ
เหมือน ใช่
หัวหน้าคือให้เน้นเดินง่าย
ค่ะ
ก็คือ ใช้ประโยชน์ของน้ำตกมี7ชั้นก็คือให้เดินรอบ
รอบน้ำตกได้เลย
ครับก็เดินเหมือนเดินเป็นสนามฟุตบอลครับเดินอ้อมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างชั้น4ถึงชั้น5ครับบริเวณนี้จะเป็น
ค่ะ
ทางอุทยานจะเรียกว่าชั้นแนวป่าหวายครับคือจะมีต้นหวายอยู่ บริเวณที่ทำฝายชะลอน้ำเนี่ย ก็คือจะมี รอบทั่วอุทยานเลยครับ
อ๋อ
หนึ่งเลยมันกักเก็บหน้าดินแล้วก็ช่วง หน้าฝนหรือว่าน้ำป่าไหลหลากเนี่ยมันช่วยชะลอหน้าดินได้ฝั่งนู้นก็จะเป็นอำเภอมวกเหล็กสระบุรีฝั่งนี้ก็จะเป็นนครราชสีมาเป็นปากช่อง
ค่ะ อ๋อก็เหมือนมี
ครับ ข้างบนจะมี ลานจอดรถแล้วก็จะมีลานฮออยู่ตรงกลางอะ
ขอบคุณพี่อ่านมากเลยค่ะที่นะคะพาเรานะคะเดินชมนะคะ
ครับ
เส้นทางธรรมชาตินะคะ 1 กิโลกับ 150 เมตรนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปอีกก็คือสวนองุ่นนะคะ ศิริวัฒน์ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
เราออกมาจากน้ำตกนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะ แล้วเราก็มาพบกับที่สวนองุ่นนะคะ และจะบอกว่าสวนองุ่นสวนนี้นะคะ อร่อยมากมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุรชัยนะครับ จากสวนองุ่นสิริวัฒน์ เราเป็นสวนเกษตรที่ สวนผสมผสาน และเราก็ ปลูกพืชหลายๆอย่างแต่เน้นหนักที่องุ่นองุ่นของเราจะมีหลายสายพันธุ์ เราจะให้เกษตรกรหรือมาการนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในชมสวนมาถ่ายรูปมาตัดองุ่น
ค่ะ
แล้วก็แนะนำวิธีการปลูกอะไรเนี่ยพร้อม เชิญได้ครับ
นักท่องเที่ยวนะคะที่มาสวนองุ่นของคุณลุงนะคะ สามารถตัดนะคะไปรับประทานได้เองโดยที่ 1 กิโลอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะคุณลุง
ประมาณ100 กว่าบาทนะครับประมาณ 180 บาทครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็คือเดี๋ยวเราจะสามารถไปตัดได้เองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้จะเป็น Black Opal นะเป็นองุ่นไร้เมล็ด แต่ที่สวนเราก็จะมีหลายสายพันธุ์นะ
ค่ะ
มี White มะละกามี Ruth Perlette สีเขียวแล้วก็มี Black Queen Black Queen ก็อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราก็เดินไปแล้วก็จะไปชมเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปชมได้เลยค่ะ
นี่ฮะ เราก็มาดู Black Queen เนี่ยฮะ อันนี้จะเป็น Black Queen นี่ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
Black Queen
อ๋อ
นี่ครับเดิน Black Queen เดิน Black Queen เข้าไป เนี่ยเข้าไปทางนี้ได้เลยดีกว่านะเข้าทางนี้
อ๋อค่ะได้เลยค่ะ
เนี่ย Black Queen นี่ครับ
อัน
โอ้เห็นน้ำเลยเนี่ยนี่คือระบบการให้น้ำนะในน้ำแบบนี้
ค่ะ อันนี้
ไอ้นี่ก็ประมาณอีก2 เดือนมันจะแก่จัด
รับประทานได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ องุ่นทุกสายพันธุ์ตอนแรกมันจะเป็นสีเขียวก่อนนะแล้วก็เสร็จแล้ว Black Queen เนี่ยมันก็จะเป็นชมพู
ค่ะ
แล้วก็เป็นม่วงแล้วก็เป็นดำครับผม
อ๋อถึงเราจะรับประทานได้ แล้วช่วงนี้ องุ่นมีเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะก็ออกเราทำออกทีละร่องละร่องนะเราก็จะขายได้ทุกอาทิตย์
ค่ะ อ๋อ
เพราะองุ่นนี่เป็นพืชเขตอบอุ่นใช่ไหมเราก็สามารถกำหนดมันได้ให้มันออกเดือนไหนเดือนไหน
ค่ะ อ๋อ
อยู่ที่เราตัดแต่งพอเราตัดแต่งก็อายุมันก็คือ120 วัน
อ๋อค่ะ
ภาษาองุ่นเรียกว่า pruning
ค่ะ
ภาษาไทยก็เรียกว่าตัดแต่งกิ่ง
อ๋อ
พอเราตัดแต่งกิ่งมันก็ออกมา นี่ครับนี่อันนี้ ได้เลย
อันนี้คือสามารถตัดรับประทานได้เลย
ครับสามารถตัดได้เลยนี่ก็ตัดได้เลย
อ๋อ อย่างนี้ก็ตัดได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับเวลาเราตัดก็จะยากหน่อย
อ๋อ เรา
ก็เอามีดตัดเข้าไปตรงนี้นะ
อ๋อ
นี่ก็ตัดได้
อันนี้คือตัดรับประทานได้หมดเลย
ได้ครับ
อ๋อ
ตัดพวกนี้ก็ได้จะง่ายๆพวกนี้
อ๋อ
นี่
แล้วพวงนี้คือรับประทานได้ยังอะคะ
ได้ครับได้อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวอันนี้นะคะเดี๋ยวจะลองตัดพวงนี้ดูนะคะ
นี่เนี่ยเอามีด
นี่
กรรไกรเสียบเข้าข้างใน
อ๋อ อุ้ย
แย่
อุ๊บ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะองุ่นหนึ่งพวงนะคะ เท่ากับหน้า <laughs> หน้าพิธีกรเลย นี่นะคะ จะตัดไปรับประทานกัน
อันนี้ก็ได้สวัสดี
อ๋อ อันนี้ด้วยนะคะ
แต่
แล้วปกติเนี่ยค่ะนะ
นี่ก็ได้
อ๋อ อันนี้ดำ แล้วปกติเนี่ยค่ะ นักท่องเที่ยวอะค่ะ มาตัดแบบนี้กันเยอะไหมคะ
ครับ เยอะครับก็เสาร์เราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เก็บนะคะองุ่นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากให้คุณลุงนะคะ ฝากร้านนะคะ ฝากไร่องุ่นของตัวเองไว้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับถ้าใครนักท่องเที่ยวอยากจะมาเก็บ สดๆจากสวนเราก็ยินดีนะครับของเราจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับและในวันนักขัตฤกษ์ขอบคุณนะครับ
ค่ะ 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 แล้วก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้เรานะคะ มาถ่ายบรรยากาศสวยๆแล้วก็ไร่องุ่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราพบกับ สถานที่ต่อไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาที่ลอล่าคาเฟ่นะคะ เพื่อที่จะรับประทานอาหารนะคะ มื้อกลางวันนะคะ อยากจะบอกว่าถ้ามามวกเหล็กนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่า วิวบรรยากาศนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีค่ะก็คือ
สวัสดีค่ะ
พี่เขานะคะจะอยู่ประจำที่ลอล่าคาเฟ่นี้เลยค่ะ อยากจะให้พี่เขาช่วยแนะนำนะคะสถานที่ที่ตรงนี้บ้างค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สวยที่สุดนะคะของมวกเหล็กนะคะ
ค่ะ
มาทานอาหารได้ค่ะถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะ
ทานเครื่องดื่มทานกาแฟทานขนมครบทุกที่ที่ที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ คือถ้ามาที่นี่นี่ได้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกาแฟ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีวิวมี
ข้าว มี ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ที่ถ่ายรูปเยอะค่ะลูกค้า
อ๋อ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่นี่นะคะ คือเราเปิดกี่โมงแล้วปิดประมาณกี่โมงอะคะ
เวลาเปิดจริงๆ10โมงเช้านะคะแต่ถ้าลูกค้าที่จะมาทานกาแฟสามารถมาทานได้ตอน9โมงครึ่งค่ะบาร์กาแฟเปิดแล้วส่วนอาหารนี้จะสั่งได้ตอน10โมงค่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้ว
เผื่อมาชมค่ะ
ก็คือถ้าอย่างงั้นเราก็คือสามารถมาตอนเช้าได้เลยแล้วอยากจะถามว่าในแต่ตรงเนี้ยค่ะเห็นมีคนลูกค้านั่งเยอะแยะเลยมันแบ่งเป็นโซนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ มีทั้งหมด3โซนนะคะโซนมี outdoor กับในห้องแอร์นะคะ
ค่ะ
ฝั่งตรงนู้นจะเป็นห้องแอร์ค่ะแล้วก็จะเป็นด้านล่าง
ค่ะ
พาสุนัขเข้ามาทานอาหารได้คือนั่งได้ก็จะเป็นโซนด้านล่างแล้วก็จะเป็นโซนด้านบนเนี่ยค่ะเป็นจุดชมพระอาทิตย์
อ๋อ อ๋อนะคะเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารแล้วก็ต้องขอบคุณคุณพี่นี่ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ